สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับพามาดูยอใหญ่ นะครับอันนี้ประมาณสัก แปดเมตรคูณแปดเมตรเหมือนกันนะครับความกว้างของยอ นะครับลอยน้ำได้เหมือนกันใช้ทุ่น ใช้ถังใช้ทุ่นสี ใช้ถังสีน้ำเงินมันเป็นทุ่นนะครับตอนนี้ ทำประกอบด้วยสังกะสีเนี่ย และก็เหล็กนะครับเคลื่อนย้ายได้ครับยอรุ่นนี้ ตอนนี้ก็อยู่ ยี่แสนะครับหมู่บ้านแถวยี่แสตำบล ตำบลกระจันนะครับอำเภออู่ทอง นะครับ ตอนนี้ก็ก้านยอข้างบนนี้ก็รู้สึกหักแล้วนะครับนี่ ก้านยอหัก แต่ก้านยอทำไม่ยากหรอกครับเพราะเขาเอาไม้ไผ่ตัดสี่ลำ วัดเท่าๆกันปลายอ่อนเท่าๆกันแล้วเขาก็มายัด ยัดในนี้นะครับนี่ยัดยัดในนี้ นะครับนี่ ยัดในนี้ ยัดแล้วก็ประกอบเป็นโครงนะครับ นี่ตอนนี้ นี่ มีถังมีอะไรสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ อาจจะเอารถลากหรือคนลากก็ได้ลากตาม ลากอยู่ฝั่งคลองฝั่งนู้นแต่ปลาของนี้ก็อุดมสมบูรณ์ครับผมมีป่าเยอะนะครับแต่นี้ แต่ผมก็เห็นลุงดำก็เห็นเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ เขาเพาะผักบุ้งนะครับที่คลองของของหลวงนะครับนี่ เพาะผักบุ้งแล้วก็เก็บยอดผักบุ้งขาย นะครับนี่ชาวบ้าน นะครับที่ติดตามลำคลองเขาจะปลูกผักบุ้งไว้ นะครับอาหารก็เยอะมันนู้นคนเป็นเจ้าของแพผักบุ้งอยู่ คนนี้อยู่ในเรือนี่ครับนี่ โดยเอาฝั่งคลองของนี่ แล้วก็มาปลูกผักบุ้งนะครับ แต่แกก็ดีอย่างหนึ่งคือแกก็เก็บผักตบชวาให้ด้วย แต่ไม่ดีก็คือขวางทางน้ำนะครับ ดีอย่างเสียอย่าง ตอนนี้น้ำก็ปิ่มๆครับเหลือหน่อยเดียวก็จะไหลลง บ่อป่าผือเขาแล้วนะครับนี่ นะครับที่ บ่อป่าผือเขา นะครับน้ำไหลเยอะนะครับ ช่วงนี้อันนี้รู้สึกจะเป็นก้านยอ หรือขานยอนะครับนี่ การทำยอของเรายอนี่ ก็ดูก็ทำไม่ยากครับมีถังสี สีน้ำเงินนะเป็นโค้งๆเรียงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรียง ด้านข้างหนึ่งทางกลางโป่งนะครับแล้วก็ใส่ถังตรงกลางสองอันเสริม แล้วตรงก็ใส่นะครับนี่ แล้วคำนวณก็ใช้ถังจริงๆประมาณสัก หนึ่งสองสาม หก หกแล้วก็เจ็ดแปด แปด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ถังครับสิบสี่ถังน้ำเงินนี่ที่ลุงดำนับได้ เป็นโครงเหล็กครอบถังอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีอวนมีสวิงมีรอบอยู่ข้างบนด้านในอ่ะ นี่เตรียมตัวเนี่ย อันนี้ได้ใช้สิบสองสิบสาม สิบสี่ถังครับ สิบสี่ถังทำรอบเครื่องนี้เครื่องหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีตัวรอบอยู่ข้างบนดึงด้วยลวดสลิง ทำมันเท่าๆกัน นะครับ นี่ ปลาก็ผุดเยอะน้ำก็เยอะ เหลืออีกหน่อยเดียวก็ปิ่มๆเข้าไปฝั่ง ไอ้ทางนี้ก็ไหลไปนู้นคลองคุณทีแล้วก็ยาวไปจังหวัดเหมือนกัน แต่ตรงนี้ก็แยกมาจากแม่น้ำ แม่น้ำแถวแม่น้ำจระเข้ แม่น้ำจระเข้ก็มาจากแม่น้ำท่าล้อเมืองกาญอีกทีนึง แยกมาหลายสายครับมาจบกันตรงนี้ แล้วก็ไปฝั่งนู้นเป็นแนวแนวกันครับ ปลาก็ ปลาก็ชุมมากนะครับตอนนี้เพราะปลาก็ได้นิสงจากบ่อเลี้ยงปลา เข้ามาผสมกันฝนตกนะครับ นะครับ ลุงดำก็มาให้ดูว่าเออ ตรงเนี้ย ที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ อันนี้ก็บ่อเลี้ยงปลานะครับ บ่อเลี้ยงปลานี่เจ้าของบ้านเลี้ยงปลาบ่อนี้อยู่ ตอนนี้จะกันน้ำไว้ลุงดำก็ถามสักทีนึงบอกว่า เลี้ยงปลา ปลาดุกปลาเบญจพรรณปลาหลายๆอย่างนะเลี้ยงไว้ทานเอง แต่ก็ออกมาหลายตัวแล้วครับออกมาฝั่งนี้กั้นไม่ทัน นี่ก็เป็นผลกระทบจากน้ำนะครับนี่ นี่กันฝั่งนู้นฝั่งนู้นน้ำท่วมบ่อปลา ครับถ้าเหลือจากนี้ถึงนี้หน่อยเดียวก็จะท่วมนี้แล้วครับ นะครับ ตอนนี้ ต่างคนต่างหาการป้องกันอยู่นะครับว่าจะป้องกันยังไง นะครับ แค่นี้นะครับมาอยู่มาดูยอใหญ่ยอหนึ่งจอดที่ที่ที่ตำบลกระจันนะครับนี่ที่ยี่แสนะครับสวัสดีครับ